เขามีลูกเล่นนะครับ เพื่อนๆนะครับ นะเห็นอยู่นะ นี่ครับ ใจควันนะครับใจควัน ถือเป็นเพื่อนเจื้อนกันนะครับแล้วก็เขียนมาตามรหัสด้วย สวัสดีครับ อาเจียนสวัสดีครับเพื่อนเจือนถูกต้องครับต้องเป็นอาเจียนกันนะครับอย่ามาเรียกอาจงอาจารย์ไม่ใช่ครูบาไม่ใช่เขาเล่าว่าแล้วไม่ได้สอนด้วยเรื่องมนุษย์สอนไม่ได้นะครับ มนุษย์สอนไม่ได้ครับ ใครที่สอนได้ต้องเป็นซูเปอร์แมนเท่านั้นแล้วซูเปอร์แมนเวลาจะให้มนุษย์รู้เขาไม่สอนด้วยครับ นะครับคนที่มีความจริงอันเป็นสัจจะ ธรรมเชษธรรมชาขั้นสูงสุด God only ether กาเฉย emptiness โลกุตรธรรม พระธรรม วิธีการสอนเขาจะไม่สอนนะครับ เพราะเรื่องมนุษย์เป็นเรื่องของการรู้เองรู้อะไรรู้คอรสอนถูกต้องครับ เรามาดูต่อนะครับว่า อาเจียน นะครับ จาก FC ที่รักเป็นไงครับแฟนคลับ เอาว่าเราเป็นเพื่อนเจื้อนที่มันลึกกว่าในแฟนคลับกันแล้วกันนะครับ ผมก็รักเพื่อนนะครับรักเพื่อน เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปนะครับโห สุดยอดครับ เอาความเป็นนึกคิดนะครับ ส่งผ่านมาทุกคลิปนะครับ ผมขอบอกตรงนี้เลยผมดูอาเจียนไม่ทุกคลิปหรอกครับถูกต้องครับ นะฮะถูกต้องครับ ถูกต้องครับ แต่ไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่านะโทรศัพท์มันเข้าพอดีสักครู่นะครับสักครู่เดียวสักครู่เดียว สักครู่เดียวนะครับโทรศัพท์เข้าครับ พอดีว่ามี เหมือนเดิมแหละขอทานก็มีแต่คนเอาอะไรมาให้กินนะครับก็มีของกินมาให้ นะครับโอเควางไปละ ก็ขอทานนะครับขอทานก็ ผลขอบอดตอนนี้เลยดูอาเจียนไม่ทุกคลิปหรอก แต่ผมอยากให้ทุกคนเข้าถึงคอรสอนขีดเส้นใต้ด้วยโอ้โหแน่นอนจริงครับเป็นคนที่ แยบยลแยบคายนะครับ มีความ เขาเรียกความชั้นเขาเรียกชั้นตื้นชั้นหนาชั้นลึกนะครับชั้นกลางนะครับเพราะว่าขีดเส้นใต้มาด้วยแล้วมีตัวสไลด์ ของตัวฐานด้วยนะครับแสดงว่ารู้เรื่องการหมุนแน่นอนนะครับ ในภาย ภาคนะครับในภายภาคเบื้องหน้านี่ภายภาคเนี่ยมีภายแล้วมีภาคอีกนะ ที่เรียกในภายมันอยู่ภายในนะครับ ในเสียไม่พอแล้วก็แบ่งห้องห้องก็เป็นภาคไปเป็นภาค แล้วก็พูดถึงเวลาด้วยเพราะว่ามนุษย์นี่ต้องเขาบอกว่ามันมีอยู่4มิติ